เปิดมาก็เจอออเดอร์แรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดขึ้นนะครับอ่าผมกดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีแนวรับอยู่นะนะครับ ผมเลยกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าไม้แรกนะครับ วันนี้จะชนะหรือเปล่านะครับ วันนี้ไม้แรกมาเร็วเลยนะนะครับ เปิดคลิปมาก็เจอเลยนะครับ แต่ทะลุอย่างนี้นะครับ ถ้าทะลุแรงๆอย่างนี้ไม่ไม่น่ารอดนะครับ จริงๆ ไม่น่ารอดอ่าแต่มีแรงซื้อเข้ามานะครับ มาลุ้นกันนะว่าไม้นี้จะเป็นยังไงนะครับ ว่าแนวรับนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ มาดูกันนะนะครับนี่อ่าพอได้ไหมนะครับ มาลุ้นกัน อ่าไม้แรกก็แพ้ไปนะครับ ไม้แรกก็แพ้ไปนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายออเดอร์นี้ให้ฟังนะครับ ว่าผมเข้ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ ตรงนี้คือแนวรับนะครับ เนี่ย ตรงแท่งโดจิเห็นไหมครับ นี่ ผมตีที่แท่งโดจินะครับ แล้วก็ตีปลายไส้นะครับ สีเขียวนะนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ กราฟเขาลงมานะครับ ทิ้งปลายไส้นะครับ แต่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะนะครับ แท่งออเดอร์เนี่ยผมเลยกดสวนขึ้นไปนะครับ จริงๆออเดอร์เนี้ยนะครับ ผมใจร้อนไปหน่อยนะ เพราะว่ากราฟมันลงลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ แท่งสีแดงแล้วมันทิ้งปลายไส้ไม่เยอะนะครับ อาจจะไม่อาจจะยังเข้าไม่ถึงโซนแนวรับดีเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมใจร้อนไปหน่อยนะก็เลยกดขึ้นนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ด้วยความอาจจะใจร้อนแล้วก็ดูไม่ละเอียดพอนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะไม้นี้นะครับ เวลาผมแพ้ผมก็จะส่วนใหญ่ผมก็จะบอกให้นะว่าผมจะแพ้เพราะอะไรอะไรเงี้ยชนะเพราะอะไรบางทีบางคนก็ต้องการเหตุผลนะว่ามันแพ้เพราะอะไรนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราเข้าตามเทคนิคแล้วมันจะแพ้ชนะ เราก็ต้องปล่อยมันไปนะครับ เพราะว่าเราเข้าตามเทคนิคแล้วนะครับ เพราะว่าเราเราบังคับกราฟไม่ได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อ่าไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ยี่สิบเก้านะครับ ปั้นพอร์ตจาก สี่ร้อย ไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะ ผมปั้นเริ่มตั้งแต่ สี่ร้อย นะครับ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็ค่อยๆเทรดไปนะครับ ถ้าชนะสองไม้ติดก็คือหยุดนะครับ ก็คือได้ตามเป้านะ ตามแผนนะครับ ถ้าแพ้สองไม้ติดก็คือต้อง stop loss นะครับ ถ้าชนะสลับแพ้เนี่ยก็เทรดวันหนึ่งไม่เกินวันละห้าไม้นะ หรือว่าบางทีเนี่ย ผมอาจจะเทรดวันละสองไม้บ้างอะไรบ้าง บางทีไม่จำเป็นว่าต้องตามเงื่อนไขนะครับ หรือว่าตามเป้าหมายนะนะครับ อ่า บางทีถ้าใช้เวลาอยู่กับกราฟนานๆ หรืออาจจะมีธุระหรืออะไรเงี้ย อาจจะต้องอาจจะหยุดเทรดก็ได้นะครับ อันนี้แบบเป็นการเทรดแบบพอร์ตเต่านะ คือแบบใจเย็นๆไม่ได้รีบร้อนอะไรเงี้ย เทรดเรื่อยๆนะครับ ทำให้ดูว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยว่ามันก็ทำกำไรได้นะครับ เราโดยไม่ต้องรีบร้อนเทรดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ เอาผลหนึ่งเดือนมาดูอีกทีนึงว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ ถ้าเราได้กำไรในตลาดนี้ก็แสดงว่าเราอยู่ได้นะครับ แม้ว่ากำไรมันจะน้อยก็ตาม หรือว่ากำไรเยอะก็ตามนะครับ อ่า นะ เอาแบบนี้แล้วกัน ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อมาดู เดี๋ยวก็หาออเดอร์ที่สองครับ ออเดอร์แรกแพ้ไปแล้วนะ ต้องเน้นหน่อยนะครับ ถ้าผมแพ้อีกออเดอร์หนึ่งเนี่ยคือผมต้อง stop loss เลยนะนะครับ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้นะครับก็ยังยังนะยังเข้าไม่ได้นะครับยังไม่มีรูปแบบนะตอนนี้ผมเปิดกราฟไปก่อนนะครับเปิดกราฟไปเรื่อยๆก่อนนะครับค่อยๆดูไป อ่าตรงนี้อาจจะมีรูปแบบอาจจะพอเข้าได้นะครับต้องรอเขาดูเขาปิดแท่งนี้ต้องรอเขาจบแท่งนี้ก่อนนะครับ ว่าเขาจะจบยังไงนะแต่ถ้า จบแบบนี้นะครับจบแบบนี้ก็ยังนะจบแบบนี้ก็ยังนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตีแนวให้ดูนะครับ อ่า นะครับตอนนี้ มีโอกาสนะครับมีโอกาสอยู่นะแต่ต้องรอนะครับต้องรอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หากราฟไปก่อนนะครับตรงนี้ก็ ยังนะครับยังนะ ยังไม่ชัดเจนครับกราฟยังไม่ชัดเจนต้องรอนะครับต้องรอ ต้องรอให้แบบทำรูปแบบชัดเจนนะครับต้องใจเย็นๆหน่อยนะนะครับ ตอนนี้ก็หาไปเรื่อยๆนะอ่า ตรงนี้อาจจะเข้าได้นะครับอาจจะเข้าได้นะตรงนี้นะครับถ้าเข้าขึ้นไปเนี่ยผมกดเลยนะครับอ่ะ นะครับผมกดเลยนะตรงนี้ก็เข้าด้วยนะครับรูปแบบแนวต้านนะครับบวกกับ trend line ระยะสั้นนะครับแล้วก็มีเส้น อี เอ็ม เอ ห้า เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าไม้ที่สองผมจะรอดไหมนะครับถ้าเกิดว่านะครับผมชนะไม้นี้ก็ได้เทรดต่อนะแต่ถ้าแพ้ไม้นี้ก็ต้อง stop loss นะครับมาลุ้นกันนะว่าแรงขายจะเข้ามาไหมนะครับสำหรับแนวต้านนี้นะ นะครับอือหือ ยังไงครับถอยมาดูหน่อย นะครับว่าเป็นยังไงว่ามีไหม อือหือไม้นี้ก็รอดตัวไปแบบหวุดหวิดนะครับ ต้องถอยมาดูแนวต้านเลยนะว่าแนวต้านมันอยู่ตรงไหนนะครับอ่า นะครับนี่แนวต้านอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตีเส้นแล้วกันนะครับ ไม้นี้ก็รอดตัวไปนะนะครับเดี๋ยวผมตีเส้นก่อน นะครับจะได้เห็นกันชัดนะว่าตรงนี้มันเป็น trend line ระยะสั้นนะครับเฉียงๆอย่างนี้ที่ผมเข้านะครับ ที่ผมจุดเข้าของผมนะนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้นะสำหรับคนที่จะใช้รูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นการเข้าด้วยรูปแบบนะครับแนวต้านบวกกับ trend line ระยะสั้นนะครับแล้วก็ใช้ อี เอ็ม เอ ห้า ด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้ผมตีเส้นเฉียงอย่างนี้นะครับเห็นไหมเขาทำปลายไส้ต่ำลงเรื่อยๆนะครับแสดงว่ามันกำลังเป็นเทรนขาลงนะครับในเทรนเล็กๆเนี่ยนะครับ และกราฟเนี่ยเขามี ทำรูปแบบนะครับเป็นแนวต้านเป็นแนวต้านด้วยนะนะครับ ผมก็เลยกดลงนะครับพอกราฟเขาขึ้นมาอยู่เส้นเหนือเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ผมเลยกดลงนะนะครับไม้นี้ก็ชนะไปนะครับด้วยรูปแบบนี้เลยนะครับ trend line ระยะสั้นบวก อี เอ็ม เอ ห้า นะครับบวกแนวต้านนะลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ ก็ไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะตอนนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีทุนอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะ อ่า ผมก็ตีแนวต้านตรงนี้นะครับ การตีแนวต้านก็คือตีที่จุดกลับตัวนะครับ อันนี้คือแบบเบสิกนะ ตีที่จุดจุดกลับตัวนะครับ ถ้านะครับเป็นแนวต้านเนี่ยต้องตีจุดกลับตัวแท่งแดงนะ แต่ถ้าเป็นแนวรับต้องตีจุดกลับตัวที่แท่งสีเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วเราก็ค่อยดูว่ากราฟเขาเล่นกับแนวรับแนวต้านตรงนี้หรือเปล่านะครับ การเข้าออเดอร์ของผมเนี่ยก็จะใช้แนวต้าน แนวรับแนวต้านเป็นหลักนะครับ แล้วก็อาจจะมี rejection เข้ามาช่วยบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีพวก trend line ระยะสั้นอะไรเงี้ย แท่ง mother bar อี เอ็ม เอ ห้า แต่หลักๆผมจะใช้เป็นแนวรับแนวต้านอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าบางทีรอ rejection มันอาจจะไม่ได้ราคาที่มันดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ มันจะผสมผสานกันหน่อยนะนะครับ แต่หลักๆเราดูแค่แนวต้านก่อน แนวรับแนวต้านให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังหาออเดอร์อยู่นะ ตรงนี้เป็นแนวรับไปแล้วนะครับ แต่เขาไม่ลงมานะครับ ลงมาไม่ถึงเนี่ยก็กดไม่ได้นะ ถ้าเขาลงมาต่ำกว่านี้อาจจะกดขึ้นได้นะครับ แต่อย่างเงี้ยเขาขึ้นไปแล้วนะครับ ก็กดไม่ได้นะเขาถ้าราคาไม่ดีผมก็จะไม่กดเลยนะครับ ต้องราคาเนี่ยมันต้องถึงราคาที่เราตั้งไว้นะครับ เวลากราฟมันวิ่งมาถึงราคาตรงเนี้ย เราตั้งใจว่าเราจะกดตรงเนี้ยนะครับ มันต้องถึงตรงนั้นนะ เราถึงจะกดนะครับ แต่ถ้าราคามันไม่ถึงจริงๆเนี่ย ผมอาจจะพิจารณาไม่กดนะครับ อาจจะไม่กดนะนะครับ แต่บางคนอาจจะกดก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนและกัน แล้วแต่แบบความคิดของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองปรับใช้กันดู มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ทุกเทคนิคเนี่ยนะครับ มันดีหมดแหละครับ แค่เราปรับมาใช้ให้มันได้กำไรก็พอนะครับ ถ้าเราทำกำไรกับเทคนิคเทคนิคไหนได้ เราก็ถือว่าเทคนิคนั้นเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับเรานะครับ มันมีเป็นร้อยเป็นพันเทคนิคนะนะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังนะครับ ยังไม่มีออเดอร์อะไรให้เข้านะ ยังไม่มีรูปแบบที่มันชัดเจนนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจจะเปิดบัญชีเทรดนะ เดี๋ยวผมรอดูตรงนี้ ถ้าเขาลงมาต่ำนะครับ ถึงด้านล่างนะครับ ถึงปลายไส้เนี่ยผมก็จะกดขึ้นนะ ออเดอร์นี้นะครับ ไม่รู้เขาจะลงมาไหมนะครับ อย่างนี้ อ่ะ กดไม่ทันละนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเปิดบัญชีเทรดกับ iqoption นะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ กดติดตั้งนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้งแล้วก็ใช้ได้ทั้งมือถือโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ ถ้ากดติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็กดลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ การยืนยันตัวตนก็ง่ายๆนะครับ แค่ใช้บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สมุด book bank นะครับ โดยใช้ชื่อกับนามสกุลเดียวกันในการลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ ที่สำคัญต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะนะครับ การฝากถอนก็ง่ายๆนะครับ แค่ส่งหลักฐานให้ครบนะครับ ก็ฝากถอนได้นะนะครับ ผมเทรดมา หก ปีแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะ เพราะผมทำตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่นะ แต่แนะนำให้ว่านะครับ การถอนเงินหรืออะไรเงี้ย ให้เราถอนวันจันทร์อะไรเงี้ยดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นวันวันทำการครับ สำหรับผมนะ ผมชอบถอนวันจันทร์นะครับ แล้วก็ การฝากเนี่ยก็ก็รวดเร็วเหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ เราก็ถอนอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะ ถ้าแบบเงินในพอร์ตมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ทยอยถอนออกมาบ้างนะครับ เอาเหลือไว้แค่ที่เราจะกดจะใช้เทรดแค่นั้นนะครับ เราถอนกำไรออกมาได้อะไรเงี้ยนะครับ เออนะ จะได้สบายใจดีนะครับ เพราะบางคนชอบแบบ แบบว่าแบบกลัวเสียค่าธรรมเนียมเยอะ เสียค่าธรรมเนียมบ่อย เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะให้ฟรีแค่หนึ่งครั้งนะต่อเดือนนะครับ ถ้าเราถอนครั้งที่สอง ถอนครั้งที่สาม มันก็จะมีค่าธรรมเนียมนะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นะครับ ร้อยหนึ่งก็สองบาทอะไรเงี้ย พันหนึ่งก็ยี่สิบบาทอะไรเงี้ยนะครับ หมื่นหนึ่งก็สองร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับ จำนวนกำไรที่เราได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถอนไอ้บ่อยๆก็ได้นะครับ อันนี้แนะนำนะนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่แบบจะฝากเทรดอะไรเงี้ย อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ถ้าเขาลงมาถึงปลายไส้ ผมก็จะกดนะครับ ผมก็จะกดนะ ตรงนี้ต้องได้ ราคาดีๆนะครับ ตรงนี้ต้องได้ราคาดีๆนะ นะครับ เพราะแนวรับค่อนข้างกว้างนะครับ แนวรับค่อนข้างกว้างนะ ส่วนการจะเปิดบัญชีใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ว่าเปิดเป็นบัญชีเงินบาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดเป็นดอลลาร์ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีข้อแบบเสียเปรียบตรงที่แบบว่า มันมีเรื่องของการแปลงค่าเงินอะไรเงี้ย เงินมันจะไม่เป๊ะนะครับ บางวันค่าเงินถูก บางวันค่าเงินแพงอะไรเงี้ย ถ้าเราฝากเป็นเงินบาทหรืออะไรเงี้ย มันถอนได้ มันเข้าใจง่ายนะครับ ถอนพันก็ได้พันหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปมีการแปลงค่าเงินอะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ฝากเป็นเงินบาทนะ เพราะเราเป็นคนไทยนะครับ ก็ฝากเป็นเงินบาทดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบ อยากเปลี่ยน อยากจะฝากเป็นเงินบาทก็ต้องปิดบัญชีเก่านะ แล้วเปิดบัญชีใหม่ถึงจะทำได้นะครับ ถึงจะทำได้นะ นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปสูงๆนะครับ ผมก็จะกดลงนะ แต่เขาขึ้นไปไม่ถึงแนวต้านผมก็ไม่กดนะครับ วันนี้กราฟก็ยังไม่ค่อยเป็นใจนะนะครับ กราฟยังไม่ค่อยเป็นใจนะ ผมก็วนไปก่อนนะครับ ส่วนผมลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะ หกโมงเย็นนะครับ ถ้าอยากติดตามก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจนะครับ ดูผมเทรดด้วยแล้วกันนะครับ การปั้นพอร์ตของผมเนี่ยนะครับ ว่าจะทำได้ถึงตอนไหนนะครับ แต่อาจจะเก่งๆหน่อยนะ เพราะแต่ก่อนผมไม่ได้อัดคลิปนะ เดี๋ยวนี้ผมอัดคลิปแล้ว การเทรดมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีแบบ มันจะลังเลยังไงไม่รู้นะครับ สำหรับผมนะ การอัดคลิปกับไม่อัดคลิปมันแตกต่างกันนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน เพราะผมก็ จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ อยากจะถ่ายทอดการเทรดให้เพื่อนๆได้แบบ ได้ดูกันนะว่ามันทำกำไรได้จริง ปั้นจากเงินจากน้อยๆไปอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับมือใหม่ค่อยๆฝากเงินอะไรเงี้ยนะครับ ขั้นต่ำสามร้อยห้าสิบบาท กดไม้ละสามสิบบาทอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ได้เยอะอยู่แล้ว นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูเผื่อคนไหนที่แบบอยากจะลองมาหารายได้ทางนี้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่ามันมีคนที่ทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็คนที่ล้มเหลวในตลาดนี้นะแต่การที่เทรดแบบผมเนี่ยคือการเอาเงินแบบไม่เยอะนะครับมาลองทดลองเทรดนะครับค่อยๆลองไปพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะดีกว่านะผมไม่แนะนำให้แบบว่าถ้าเรามีทุนไม่เยอะนะครับเราไปแบบโอเวอร์เทรดเกินไปอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบ ผิดแผนแล้วมันทำให้เราแบบล้มพอร์ตล้างพอร์ตได้นะครับอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะนะครับต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับรอให้เราชำนาญแล้วเราค่อย เพิ่มขนาดไม้นะครับเหมือนผมเนี่ยถ้าถึง สามพัน เมื่อไหร่ผมก็จะเพิ่มเป็นไม้ละสามร้อยนะนะครับ จะเทรด สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับมันจะได้โตเร็วๆนะนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ราคายังไม่ค่อยดีนะครับราคายังไม่ต้องดีนะ ก็ดูกันต่อนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับต้องรอแท่งนี้ปิดใต้นี้นะครับถึงจะกดลงได้นะสำหรับแท่งนี้นะครับ อ่าวันวันนี้ผมก็อาจจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมออกไปธุระนะนะครับวันนี้ก็สรุปว่าผมเนี่ยนะครับก็ ชนะหนึ่งนะครับแพ้หนึ่งนะนะครับก็เสมอตัวแต่อาจจะแบบมีเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะ เปิดบัญชีเทรดก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับดูตรงนี้เผื่อจะได้เข้าออเดอร์นะครับ ตรงนี้โอ้โหทะลุไปอย่างนี้ก็ปล่อยผ่านนะครับทะลุไปอย่างนี้ก็ปล่อยผ่านนะนะครับ ยังไม่ได้เข้านะครับยังไม่ได้เข้านะทะลุไปรุนแรงนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีโอกาสเข้านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะขอขอบคุณและสวัสดีครับ